ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถอีกเช่นเคยฮะ วันนี้เราจะมาเจาะลึก แปด เรื่องเด็ดสำหรับรถ มิตซูบิชิ นั่นเองนะครับ ว่าประวัติความเป็นมาของเขาเฮ้ยเป็นมายังไงกว่าจะมาเป็น มิตซูบิชิ คือตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยที่ผมได้ยินนะมันก็จะชื่อคุ้นหูมาตลอด มิตซูบิชิ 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 ใช่ไหมตั้งแต่เล็กอ่ะไม่ว่าใครจะอายุประมาณเท่าไหร่นะครับตั้งแต่เกิดเล็กๆมาละ เครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูบิชิใช่ไหมอย่างทีวีมิตซูแอร์มิตซูอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องราวมันผูกพันกับคนไทยมาตลอดแต่ก่อนที่จะมาผูกพันกับคนไทยนะครับต้นกำเนิดของมิตซูบิชิเนี่ยโอ้โหถือว่าเด็ดจริงๆนะเท่าที่ผมอ่านมาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าแปดเรื่องเด็ดของมิตซูบิชินะครับก่อนจะมาเป็นมิตซูบิชิมอเตอร์ณปัจจุบันนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับไปกันฮะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลยจะซื้อไปใช้ก็ได้หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดีขั้นตอนการประมูลง่ายๆสบายๆไม่ยุ่งยากผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือสองในเรื่องของตัวสินเชื่อก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือสองได้เลยนะครับแนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะแน่นอนครับผู้ก่อตั้งบริษัทมิตซูบิชินั่นก็คืออิวาซากิยาตาโร่นั่นเองนะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่น่าทึ่งสำหรับมิตซูบิชินะครับนั่นก็คือมิตซูบิชิเนี่ยก่อตั้งมายาวนานหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีนะเออนานมากนะครับโดยก่อตั้งมาจากตระกูลของซามูไรนั่นเอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองปีเนี่ยถือว่ายาวนานมากนะแต่ถ้าถามว่าในประเทศไทยมันจะตรงกับสมัยไหนนั่นก็คือสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับเพราะว่ามิตซูบิชิเนี่ยก่อตั้งมาในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นั่นเองก็จะอยู่ในช่วงหลังปฏิวัติฟื้นฟูเมจิสองปีนะครับก็ฟื้นฟูเมจิเนี่ยใครหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วในส่วนของการถ่ายโอนอำนาจนะฮะจากรัฐบาลซึ่งเป็นรัฐบาลโชกุนนะครับก็ย้ายมาสู่รัฐบาลของจักรพรรดิซึ่งมีจักรพรรดิเป็นผู้ปกครองนั่นเองโดยอิวาซากิยาตาโร่นะครับตอนนั้นเนี่ยในวัยอยู่ที่สามสิบสามปีโดยเขานะครับคือหลานของอดีตซามูไรที่ขายฐานะของตนเพื่อปลดหนี้ของตระกูลนั่นเอง โดยอิวาซากินะครับต้องถูกจำคุกในคดีคอร์รัปชันอันเป็นผลมาจากการโดนใส่ร้ายจากหัวหน้าหมู่บ้านที่มีเรื่องกับพ่อของเขานั่นเองถูกจำคุกไปนานถึงเจ็ดเดือนนะครับก่อนที่จะพ้นโทษออกมา คือในยุคสมัยนั้นนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าถามว่าเป็นเหมือนกับหัวหน้าหมู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ย เอออำนาจเนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่ที่เขาเลยในระบบราชการนะครับมันมาไม่ถึงอยู่แล้วแหละในในส่วนของพื้นที่ห่างไกลนะครับเหมือนบ้านเราอะเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะฮะผู้ใหญ่บ้านขุนบ้านอะไรอย่างเงี้ย คืออำนาจเขาอ่ะโอ้โหมหาศาลจริงๆนะครับเพราะว่าในกลุ่มของหมู่บ้านเนี่ยเหมือนกับถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเพราะว่าในส่วนของการสื่อสารในส่วนของระบบราชการต่างๆเนี่ยมันมาไม่ถึงในหมู่บ้านฉะนั้นไอ้ที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยสามารถสั่งจำคุกคนได้สามารถสั่งลงโทษคนได้ก็คือหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองนะครับอืมอิวาซากิเนี่ยผู้ก่อตั้งมิตซูบิชิก็โดนจำคุกไปสักเจ็ดเดือนอยู่ในนั้นก็ เอ่อคิดว่าคงทรมานน่ะเพราะว่าเจ็ดเดือน ยาวนานนะ คุกเป็นแบบไหนไอเราก็ไม่รู้นะสมัยแต่ก่อนแต่กว่าจะผ่านมาหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีเนี่ยเฮ้ยถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ยาวนานนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องราวอรรถรสในการใช้ชีวิตของบุคคลผู้ก่อตั้งเนี่ยถือว่าเด็ดจริงๆเรื่องที่สองนะครับมิตซูบิชิเขาไม่ได้เริ่มต้นมาจากสายการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์เลยนะฮะเขาเริ่มมาจากอุตสาหกรรมการเดินเรือนั่นเองเปิดบริษัทเดินเรือเพื่ออะไรนะครับเพื่อส่งสินค้านะครับต่างจาก Honda เองนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เกิดจากประเทศเดียวกันเนี่ย Honda เนี่ยเริ่มจากอุตสาหกรรมยานยนต์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นจากการเป็นบริษัทขนส่งทางเรือนะครับโดยอิวาซากิเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากการก่อตั้งบริษัทจากนักเคลื่อนไหวและปฏิรูปนั่นก็คือคุณโทโยโยชิดะนั่นเองนะครับอิวาซากิเนี่ยได้ทำงานเป็นนักเคลื่อนไหวนะครับทางการเมืองก็เลยรู้จักกันนะครับโดยทางคุณโทโยะเนี่ยก็จะเป็นทั้งหัวหน้าและก็เป็นตัวต้นคิดในเรื่องของไอเดียการเปิดบริษัทขนส่งทางเรือนั่นเองนะครับการเดินทางขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเนี่ยช่วงที่ญี่ปุ่นนะครับกำลังจะเริ่มฟื้นฟูจากการปฏิวัติอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างมันจะยากเพียงแค่เริ่มแล้วก็แนวคิดในส่วนของการเริ่มทำก็เหมือนกับพี่สอนน้องนะครับประสบการณ์เยอะกว่าก็เลยช่วยคิดในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องอุตสาหกรรมก็เลยคิดต่อยอดในเรื่องของธุรกิจเพราะว่า คือตอนนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นซบเซามากนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันจะเริ่มฟื้นฟูขึ้นนะครับฟื้นฟูขึ้นทีนี้ในเรื่องของระบบขนส่งเนี่ยมันต้องมาละญี่ปุ่นนะฮะถือว่าเป็นประเทศที่ก้าวกระโดดในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของธุรกิจนั่นเอง เรื่องที่สามนะครับมิตซูบิชิเนี่ยชื่อเดิมเนี่ยไม่ใช่มิตซูบิชินะก่อนหน้านี้เนี่ยมิตซูบิชิชื่อว่าทัตสึโคโมเทรดดิ้งคอมพานีนั่นเองโดยในช่วงก่อนจะมาเป็นมิตซูบิชิเนี่ยเริ่มมาจากบริษัทในเครือของแคว้นโทสะนะที่มีชื่อว่าทัตสึโคโมเทรดดิ้งคอมพานีที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายน้ำมัน ขายการบูน กระดาษแต่ในช่วงการฟื้นฟูเมจิเนี่ยทำให้กิจการต่างๆนะครับในระบบของโชกุนซึ่งก่อนหน้านี้ธุรกิจของญี่ปุ่นเนี่ยในประเทศของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับโชกุนเลยนะครับมันเหมือนกับธุรกิจรวบอะรวบหัวรวบหางมาอยู่ เป็นเจ้าของคนเดียวกันนั่นก็คือโชกุนนั่นเองนะครับระบบโชกุนทุกอย่างนะครับในส่วนของการดำเนินธุรกิจเนี่ยต้องถูกล้มเลิกไปนะครับแล้วก็ล่มสลายไปในที่สุดในปี หนึ่งแปดหกแปด นั่นเองทำให้ตอนนั้นนะครับอิวาซากิเนี่ยได้ไต่เต้าจนได้เป็นหัวหน้าฝ่ายของบริษัทตัดสินใจนะครับเช่าเครื่องหมายทางการค้าของทัตสึกุโมะเทรดดิ้งคอมพานีนะครับจากนั้นขึ้นเป็นประธานเองในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เลยก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นชื่อมิตซูบิชิในปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม นั่นเองซื้อบริษัทเนี่ยในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมอีกสามปีก็จะเปลี่ยนชื่อมาเลยเป็นมิตซูเพราะว่าเฮ้ยเราได้บริษัทมาแล้วไงเราไม่อยากจะใช้ชื่อเดิมนะครับเพราะมันเหมือนกับเฮ้ยมันมันต้องเริ่มก่อตั้งแต่ในส่วนของระบบการจัดการเนี่ยก็ยังใช้ระบบเดิมนะครับเพราะว่าระบบของบริษัทเนี่ยเขาเดินเกมมาอยู่แล้วนะครับเป็นแบบใดก็คือเปลี่ยนชื่อของบริษัทแล้วก็แตกลายเอา เรื่องที่สี่ของมิตซูบิชินะครับชื่อมิตซูบิชิเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคำว่าต้นไม้บวกกับเหวจีนนะครับอ่าก็กลายเป็นมิตซูบิชิแต่ณที่นั้นนะครับมันก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยศัพท์จริงๆของมิตซูเนี่ยคืออะไร ศัพท์ชื่อจริงๆของมิตซูบิชิเนี่ยมันคุ้นหูมากเลยนะครับแต่รากศัพท์จริงๆก่อนที่จะมาเป็นมิตซูบิชิเนี่ย คือมีสองคำมาบวกกันมิซูที่แปลว่าต้นไม้นะครับ กับคำว่าฮิชิที่แปลกันตรงๆเลยนะครับแปลว่าเหวจีนแต่ในบริบทของประเทศญี่ปุ่นนั้นใช้คำว่าฮิชิซึ่งเปรียบเปรยเหมือนกับเพชรเปรียบเปรยเหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคุณเห็นโลโก้ไหมเหมือนไหมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันเป็นตราตระกูลของอิวาซากิเองนะครับ นั่นก็คือตรานี้นะครับเหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไหม โดยตราของมิตซูบิชิที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เกิดมาจากตราประจำตระกูลสองตระกูลรวมกันนั่นคือยามานะอุจิผู้ปกครองแคว้นโทสะที่เป็นเจ้าของบริษัทเดิมนะครับที่อิวาซากิเนี่ยไปซื้อกิจการของเขานะครับซึ่งมันจะมีตราของบริษัทอยู่แล้วนะเออแล้วอิวาซากิก็เอาตราของตัวเองเนี่ยมาควบรวมซึ่งก็จะกลายเป็นโลโก้แบบนี้คุณจะเห็นสัญลักษณ์ของมิตซูบิชิใช่ไหมครับปัจจุบันนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นตราของทั้งสองตระกูลรวมกันปั้งออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับมันมีทั้งเพชรมีทั้งในรูปแบบของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็ตราของตระกูล ยามาโนะอุจิเนี่ยซึ่งเป็นเหมือนกับมีวงกลมอยู่ตรงรอบๆใช่ไหมแล้วก็มีใบไม้เป็นสามแฉกก็เอาสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมาใส่แล้วก็ตัดด้านนอกออกนะก็จะกลายเป็นโลโก้ของมิตซูบิชินั่นเองนี่ คือสมัยเมื่อก่อนของญี่ปุ่นเนี่ยตระกูลเนี่ยเขาจะมีตราประจำตระกูลอยู่ก็เมื่อก่อนเนี่ยคือแต่ละสังคมแต่ละประเทศ ถ้าเป็นตระกูลใหญ่ๆตระกูลที่มีชื่อเสียงนะครับเขาก็จะมีตราประจำตระกูลของเขานะฮะแต่ด้วยญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความที่เชื่อในเรื่องของเลือดเนื้อเชื้อไขตระกูลกูต้องเป็นหนึ่งนะครับเขาก็จะมีตราประจำตระกูลว่าเฮ้ย มึงเนี่ยอยู่ตระกูลนี้นะนะครับก็ถือว่าเกิดจากสองโลโก้ควบรวมกันเขาพูดกันประมาณนั้นเลย เรื่องที่ห้านะครับบอกได้คำเดียวว่า มิตซูบิชิเนี่ยคือยักษ์ใหญ่ของแทบธุรกิจเลยนะครับเริ่มต้นจากการเป็นบริษัททางด้านการเดินเรือใช่ไหมขนส่งทางเรือแล้วแตกลายธุรกิจมาเรื่อยๆเพราะว่าเงินมันเยอะไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการต่อยอดธุรกิจเนี่ยโอ้โหต่อยอดธุรกิจไปหลายธุรกิจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขุดเหมืองถ่านหินเพราะว่าเอาถ่านหินไปทำไงก็เอาถ่านหินเนี่ยไปใช้ให้กับเรือของตนนั่นเองนะครับที่เป็นบริษัทเดินเรือนะ แล้วก็ธุรกิจรับซ่อมเรือให้กับรัฐบาลในเมื่อมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเดินเรือแล้วนะครับก็ต้องเอาความเชี่ยวชาญเนี่ยไปหากินต่อนะครับเปิดบริษัท คือบริษัทรับซ่อมเรือนั่นเองต่อมาก็แตกลายธุรกิจกันไปเรื่อยเป็นธุรกิจการถลุงเหล็กถลุงเหล็กเพื่อทำอะไรก็เป็นวัสดุในการต่อเรือของตัวเองนั่นเองนะครับสังเกตได้ว่าเฮ้ย ในส่วนของการแตกลายผลิตของบริษัทของเขานะครับเป็นบริษัทที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับธุรกิจหลักของเขาต่อมานะครับมิตซูบิชิได้เริ่มการเปิดบริษัท รับประกันการเดินเรือนั่นเองนะครับในเมื่อตัวเองมีเรือแล้วตัวเองมีสินค้านะครับที่เดินไปก็เปิดบริษัทรับประกันแม่งเลย เรือขนส่งต่างๆบริษัทต่างๆก็ต้องมาซื้อประกันที่เขานะฮะ มันแตกลายแบบครอบคลุมธุรกิจหลักของตัวเองอะแล้วทีนี้เงินมันจะไปไหนล่ะในเมื่อบริษัทหนึ่งซื้อบริษัทสองแล้วบริษัทสองก็มาซื้อในส่วนของบริษัทสามนะครับธุรกิจมันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหลักฉะนั้นเงินมันจะไปไหนล่ะครับก็เลยขยายกิจการไปไวมาก ต่อมาก็เปิดบริษัทในส่วนของการผลิตกระดาษผลิตแก้วหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้ามาแล้วใช่ไหมแล้วก็น้ำมันไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์มิตซูบิชิเนี่ยครอบคลุมนะครับธุรกิจเกือบทั่วโลกจริงๆบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่ก็คือบริษัทมิตซูบิชิเหรอที่ผลิตออกมาหรือว่ามีหุ้นส่วนอยู่ในบริษัทนั้นเออเราไม่รู้นะคือมันเยอะเกินไปนะครับเรื่องที่หกเนี่ยบริษัทมิตซูบิชินะครับได้บุกเบิกในส่วนของแนวคิดที่ว่า เป็นบริษัทในเครือนะครับเนื่องจากมิตซูบิชิเนี่ยมีประเภทธุรกิจเยอะมากอย่างที่ผมกล่าวมากล่าวคือเฮ้ยเยอะจริงๆแล้วในส่วนของการดูแลเนี่ยมันยากที่จะดูแลกันทั่วถึงนะครับเพราะว่าอย่างหัวมีอยู่หัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็แตกลายธุรกิจไปเยอะนะครับแล้วทีนี้อ่ะในส่วนของแนวคิดการแตกตัวมาเป็นกลุ่มบริษัทนะเริ่มละ คือมิตซูบิชิเนี่ยจะเป็นหัวในเรื่องของแนวคิดกลุ่มเครือบริษัทเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้คุณเห็นไหม ได้ยินข่าวเวลาออกข่าวเวลาออกสื่ออะไรต่างๆใช่ไหมเขาบอกว่าเครือบริษัทนี้บริษัทนี้นะครับใช่ไหมเออมันจะเป็นเครือไปละคือหนึ่งเครือเนี่ยจะมีอยู่หลายบริษัทรวมกันมิตซูบิชิเหมือนกันนะครับเริ่มจากธุรกิจมันเยอะเกินไปแล้วก็แตกลายการผลิตกลายเป็นเครือบริษัทนั่นเองอย่างสมมติหนึ่งเครือเนี่ยของเขาก็จะมีบริษัทถลุงเหล็กบริษัทต่อเรือ บริษัทเดินเรือ บริษัทผลิตกระดาษบริษัทอะไรเงี้ยเออก็มีหลายหลายบริษัทอยู่ในเครือเดียวกัน มันจะง่ายต่อการดูแลนั่นเอง เพราะว่าโอ้โหหลายบริษัทอะมันปวดหัวไหมล่ะในเรื่องของการดูแล ฉะนั้นคุณไปดูแลบริษัทนี้คุณไปดูแลบริษัทนี้จ้างมาเป็น ซี อี โอ บริษัทนี้นะครับ แล้วมีคนควบคุมอยู่คนเดียวนั่นก็คือมาดูพอร์ตว่าเฮ้ยเป็นไงบ้าง แล้วก็สั่งไปบริษัทไอ ซี อี โอ บริษัทนี้ก็ไปทำงานกันไปนะครับ ไม่ต้องปวดหัวนะ คุมเพียงแค่ดูเพียงแค่ยอดที่ ซี อี โอ บริษัทนั้นนะดูแลเท่านั้นเอง นั่นก็คือแนวคิดในส่วนของการตั้งเครือบริษัทเนี่ยมิตซูบิชิก็คืออันดับต้นๆของโลกที่เป็นการแพร่ขยายในส่วนของการตั้งเครือบริษัทนั่นเอง เรื่องที่เจ็ดนะครับมิตซูบิชิมอเตอร์ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยห้า ปีแล้วนะครับ เอาเฉพาะมิตซูบิชิอะนะ โดยมิตซูบิชิก่อตั้งมาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เริ่มจากการเปิดตัวมิตซูบิชิโมเดล A ก่อนน่าเริ่มละเริ่มผลิตรถมาละ เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีในส่วนของอุตสาหกรรมการผลิตรถเลยนะครับ โดยบริษัทที่ผลิตรถนะคือเป็น Mitsubishi Shipbuilding ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับ บริษัท Mitsubishi Shipbuilding เนี่ยจะรวมกับบริษัท Mitsubishi Aircraft นะครับโอ้ไปทุกที่อ่ะรวมถึงอุตสาหกรรมการบินด้วยนะครับ และตั้งเป็นบริษัท Mitsubishi Heavy Industry หรือ เอ็ม เอช ไอ นั่นเอง ตั้งขึ้นมาซึ่งได้กลายเป็นบริษัทจำกัดที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะครับโหใหญ่จริงๆนะ ก็คือการควบรวม สอง บริษัทแล้วก็มาเป็นบริษัทนี้นะครับ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตเครื่องบินและรางรถไฟนั่นเอง และเครื่องจักรจนในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด เอ็ม เอช ไอ ได้สร้างรถยนต์รุ่น พี เอ็กซ์ สามสิบสาม ขึ้นมาเพื่อใช้งานในกองทัพ และต่อมาก็ได้ผลิตรถยนต์นะครับที่ใช้ในสาธารณะอย่างจริงจังนั่นเอง และเรื่องที่ แปด หนึ่งในสามของหุ้นบริษัท Mitsubishi Motor นะครับเป็นของนิสสัน นิสสันก็คือประเทศเดียวกันนะครับที่ก่อตั้งนั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ มิตซูบิชิมอเตอร์นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ หก ของญี่ปุ่น แต่นะก็ต้องบอกว่าแต่ หนึ่งในสามนะครับเรียกได้ว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของหุ้น Mitsubishi Motor เนี่ยเป็นของค่ายร่วมสัญชาติอย่างนิสสันนั่นเองนะครับ ซึ่งทำการซื้อหุ้นในเดือนตุลาในปี สองพันสิบหก นั่นเองนะโดย Mitsubishi Motor เนี่ยมีหุ้นอยู่ในบริษัทของตัวเองนะครับเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือถือว่าน้อยมากนะครับแน่นอนนะครับในส่วนของการควบรวมในส่วนของการซื้อหุ้นของบริษัทต่างๆ มันก็จะเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องที่ไม่ปกติก็คือ Mitsubishi นะครับถือหุ้นน้อยกว่านิสสันนั่นเองนะเอออันนี้ก็จะเป็นเรื่องแปลกใครสนใจเรื่องราวดีๆนะครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นมาได้ อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมหน่อย My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ